วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก แกงหน่อไม้หม้อใหญ่อีกแล้วครับ พี่น้องครับ เอาเอาน้ำโออิชิลงไปมัน
น้ำปลาร้า
ครับผม แกงหน่อไม้ไล่พี่น้องเต็มหม้อโอ้ควร
อืมแซ่บแกงใส่เห็ดปวกพี่น้องค่ะ
อะมาพี่น้องวันนี้เรียบร้อยมากินกับเบียร์วันกับน้องมนโอ้ยผักขาสุดยอดเห็ดอัวรั่วเลยพี่น้องอู้ยแต่เสียไหมมามาพี่น้องจัดการกันเลยครับผม เอาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องมาค่ะ มากินแกงหน่อไม้
วันนี้ลาบปากแล้วนะคะ วันนี้ลาบปากอีกแล้วค่ะ
กินข้าวเลยเด้อวัน กินข้าวแรงเลยเดี๋ยวนี้
วันนี้ลาบปากอีกแล้วค่ะ
ป้า ห่อสมแค่กินรสแซ่บๆ
เจออ๋อ
มาจากประเทศลาว
มาจากลาว
ขอเอาไปให้แล้วเด้อ เอาเมื่อไว้แล้วบ่ล่ะตัวข่อยให้
คือย่างย่าง
อ๋อระวังหมาไปเด้อ
อันนึงเอาเอาห่อสมไปห่อยไปรถรถมาใส่แม่แน่
มาค่ะพี่น้อง
นู่นนะห่อสมมันหรอก
แกงไม่ไรใส่เห็ดปวก
ลาบปากอีกแล้วค่ะ โอ้ยสิได้กินบ่คะเนี่ย
ไปซื้อน้ำมันไรมาหาสิบบาท
กำลังอยู่ในจักรยานน่ะกำลังว่ามื้ออื่นสิมาอันนั้นเอาน้องมาหน้าให้เพิ่นให้เพิ่นเขาไปหาหน่อไม้แกงสู่กินบ่ทันแล้วค่ะได้กินก่อน
กินก่อนแล้วอืมข่อยเห็นเห็ดปวกข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิเฮ็ดอะไรกินที่หนึ่งกับพ่อกระเทินมันหน่อย
เอาบ่าวเพชรก็มากินน้ำกันนะเพชร
จงไว้ให้เราหรอก
อืม
ข่อยกับเรากินข้าวบ่คือกันดอกหือแกะยากกินน้ำเบิ่งดูปลาแดกเจ้าเองเด้อ
อืมห่อสมมาจากบ้านเจ้าของ
จากฝั่งลาว มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บยานางบ่ค่อยเคี้ยว
อ้าโถ
ก็เอายานางเก่าให้ข่อย อืมเลยบ่ค่อยเคี้ยว
โอ้ยใบตองเขาเจ้าหลายมั้งเนาะใบตองเพิ่นหลายหลาย
แซ่บ อืมค่ะบ่ฮอแบบนี้มันก็บ่งามนี่ค่ะ
อืม
คนน้อยก็มาย่างสวน
เรียนน้ำก้นได้ไปได้ส่วนเรามาท่านเขา
มันมองบ่อย อืมเจอแล้วค่ะ เจอแล้วบานนี้เจอแล้วบานนี้หั่นน่ะเดี๋ยวค่ะ เจอแล้วนี่ส่งมาจากไสนะ
ประเทศลาวสะหวันนะเขต
สวรรณเขต เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว
เร็วเร็วพาน้องมาขี่จักรยานไปเร็ว
กัดได้ไดมากินน้ำได
กินรวด
ขี่จักรยานสิ
ข้าวป้อม อื้อหือ
อย่าไปพุ่นไปพาน้องลงไปพุ่นนั่นนั่นลงพี่ละ
มันหกลูกบ่ไปพุ่นเด้อ
จะพาน้องไปลูก ตุ้ย
มันเป็นแหนมมันนี่
อืมสมด้วยเหรอ
สมแซ่บ
อืม
เมื่อคืนนี่ข่อยก็กินกับอันนี้สองห่อก็แล้วเลยบ่ได้ถ่ายฮอตคลิปฮอตครับ
อืมสมเลยเนาะ
สมขอใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวนี้ตู้เย็นข่อยน่ะจนล้น <laughs> มีแต่ผัก
อืม
อืมแซ่บแต่วันเลย กินกับข้าวอะ
ยัง
ระวังมันกัดเยอะแมวเหรอเมื่อเช้าเนี่ยมันกัดข่อย
มาไงกินข้าวไหมได้เหรออ่า
มันกินข้าวมันกินปลา
อืมลาปากอีกเนาะ
แซ่บบ่
มาทานลาปากอีกเลย
มาหาก็ได้กินข้านโทเอิ้นมามาก็บ่ได้กิน
อืมก็บ่งับ
ยาก
น่าเห็นอยู่บ่น่ะ
ยากอือข้อยเห็นเจ้ายากเขาเลยบ่อยากโทรอืม
เมื่อฟ้องพ่อแน่น่ะ
ฟังเห็นยัง
ฟ้องว่าแม่นให้
น้องหนึ่งอะน้องแบงค์อะ
น้องแบงค์อืม
พอให้ไปเหรอ
บ่ได้ทันคือเมื่อ เมื่อบ่ได้บ่เทศให้
ขนาดคอยให้มาหน้ายังรู้จักฟ้องพ่อมันถ้าเขาให้แกย่างไปหาพ่อล่ะ ให้พ่ออุ้ม
อืม
น่าเอ้ยอย่าทุแลนได้ลูกขี่จักรยานอ้ายไป
ปั่นจักรยานไปลูกปะเนี่ยเพิ่นกำลังเว้า เจ๊เจ๊เพิ่นเพิ่นกำลังเว้า
หางอีเมียว
เออหางแมว
เมียวมานี่แล้วเมียวเมียว
กินกินบ่เนย
แซ่บเด้อวัน อยากกินบ่
กิน
กินได้บ่
กินบ่ เผ็ดเด้
การจักรยานนี่ประมาณนี้มันขนาดเท่าไหร่นี่
พันสาม
โอ้แพง
ใช่
พันกว่าบาทบ่
พันหกต่อเลยพันห้า
ลูกเด้อ
เออบ่แม่นมันพันห้ามันพันห้าต่อเลยพันสี่
มันมันเป็นจักรยานแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้เด้เนาะ
ชื่อใส่
จากปูไม่ซื้อให้
ปู่แล้วก็แพงร้านแม่นั่นตัวซื้อจักรยานให้ร้าน
ดุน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 
ปูเพื่อพ่อดูหน้าเหรอ
ฮะ
เนี่ยเพิ่นดูหน้านะ
อ๋อปู่คนนั้นบ่
อืม ปูคนนี้เสียแล้ว
โอ้บ่สนพออะไรวะ
อืมแซ่บประมาณเลย
อืม
น้ำไม่ลายข้างทางเขาเห็นเขาขายเต็มอักลาก
อืมน้ำมันลายเนี่ย
แก๊กเลยเด้อเขาส่งมาแก๊กเนาะ
น้ำมันลายแท้เดี๋ยวนี้
ลายห้าสิบบาทได้ปะกะลายหนึ่งแต่กี้ห้าสิบบาทนะได้น้อยเดียว
ก็เจะคล้าของมาสีลายเมื่อวานเนี่ย ตื่นแต่เช้ามามามาโปหานำน้องม่อนแหละน้องม่อนบ่ตื่น ก็เลยเข้าไปหาก่อน ก็เลยได้ต้มหนึ่ง
คอยได้ยินอยู่จะเอามาอันหมากลำไยมาให้นะ
อืม
มือหมากลำไย
บ่
มือเศร้านี่บ่
เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานคอยนอนตื่นสวย
อืม
คอยไอเบิดคืน
เมื่อวานนี่ตอนเช้ามาหาเพิ่นโอ้ยบ่ตื่นน่ะว่าสิปลุกไปหาหน่อไม้แต่เช้าแต่เช้า
บ่ลุกแล้ว
บ่ทันตื่น
บ่ทันตื่นหรือข่อยบ่อยู่เมื่อวานออกเฮือนแต่เช้าได้วานนี่ออกเฮือนแต่แปดโมงก็พอเนาะเมื่อวาน
เจ็ดโมงตื่นยัง
อืมเจ็ดโมงยัง
แม่อันน่ะ
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปนึงนึง
ไปใช่ไหมเขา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 
มึงไปจัดการนะ
นั่ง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 
พุ่นพุ่นพุ่นเข้าไปในเฮียนมาละเดี๋ยวออกมาเลย โอ้คนออกมาเองเนาะ
แซ่บหอสมนี่กินแมววัน แกโดด
เนยกินมาหรอกหืม
ลูกผู้ใดค่ะผู้นี้
ข้างเฮือน
ลูกหลาน
บอกอยากได้เฮือนน้องบ่ออกอยากได้เฮือนงามๆดิแกมาเฮ็ดความสะอาดเฮือนนะแกมาเฮ็ดความสะอาดเฮือนนะตอนม่อนบ่อยู่นั่น
อุ้มมาเลย อุ้มรถ แล้วมันจะเอาขี้ดินเข้าไปบอนเด้อถอดรองเท้ารถ
เพิ่นมาเฮ็ดอยู่ในวันนี่ถูเด้เพิ่นบอกให้ถู
จะควมอยู่บ่นี่
อืม ถูแกมักเฮือนสิใหม่ๆเฮือนงามๆคือจั่งซี้แกยังเนยอยากได้เด้เนยอยากได้เด้เพิ่นน่ะโอ้วาสนาเราบ่ถึงดอกโอ๊ย
เป็นหยังคือบ่ถึงเขายังพันใหญ่
เนื้อหมู เออ เดี๋ยวมากินอยู่เรือน
บัดเขาใหญ่เบิ่งแล้วเขาหาเงินหาคำได้เด็กน้อยซุมื้อนี้เขาแฮ่งเก่ง
ชิมบ่บักหล่าชิมบ่ลูก
เออ
หนึ่งชิมไหมลูก
น้องบึ้งไอ้น้องอัน
กินเนื้อกินแมว
แบ่งน้องอันหนึ่งอะไปเจ้าเนาะคนในคนบัดใดเบิ่งในหูเขานะ
โอ้ย เห็นเป็นซะก่อนเถาะ
หูเติงอะคนหูเติงเออคนฉลาดเด้อ
ทำไมมาเรียนน้ำนองเนี่ยว่ามีมูมาเรียน
ข้อยเห็นคนหูเติงไม่คนรวยๆ
อืมเห็นเป็นซะก่อนเนาะ
มีแต่คนวาสนาดี
ชิมมาหนึ่งลูกชิมบ่ชิมแหนมเนยชิมบ่อะให้ชิมเดี๋ยวมันจะมีพริก
มันดิบจริงๆเหรอ
โอ้ยอะ
ฮะเมื่อคืนไอ้เพชรกินเลือดแปลงโอ้ยแซ่บหลายแล้วว่ะ
เลือดแปลงหยัง
แบ้
เลือดแปลงแบะ
อืม
แบะแบะ
เอาคือว่านั่นน่ะไปกัดบ่พริกบ่ <laughs> แม่เอาพริกไว้บ่
อืม
บ่
จะไปเบิ่งบะ มันมีมักพริกได้ในแหนมนะ
อืม
โอ้ยเนาะ
เอาออกอะ
เรื่องนี้เพชรตายไปแล้วเนี่ย
อืมเผ็ดน้อยเดียวก็บ่ได้ เป็นวาวมันน้อยยังกินได้อืมคุณใส่หัว แบบมันมากินได้ใส่หัวแบบแบบบ่แม่นใช่ปะ
เอาเพิ่นเพิ่นเขินเพิ่นนั่น
มาพี่ลงมาพี่
เพิ่นมีหมู่เพิ่นเขิน
โอ้ยแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเฮ็ดหยังวะเนี่ยโอ้
มีหมูกินแกงทำไม
ยเนาะลูก
อืม
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
ลาบปาก
มันเกิดเหตุข้าวปุ้นให้กินเด้อเดือนหน้า
มันก็อืมมื้อนี้มันเห็นผู้ใหญ่บ้านประกาศเฮือนใหม่บ่เนยเขาเจ้าคือ เขาเจ้าเฮ็ดหยังนะ
ประกาศแห่ง
เขาเจ้า
เอาเต้นนะแม่
เขาเจ้า อั่นเฮ็ดข้าวปุ้นแจกให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเพิ่นอยากได้ข้าวปุ้น เขาเจ้าเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุง
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศ ให้ไปเอา
ไปเอามาละติ
วันอยู่นาพี่วันเอาไม้ลงเตา
วัน วันเกิดเขามาเขาเฮ็ดแจก
อืม ไปแจกเพราะมันโควิด โรงพยาบาลสนามนี่แหละโรงเรียนเขมร
อืมอืมโรงเรียนคำเมก อยู่นี่ฮะนะ
อืม
หมอเขาตั้งกล้วยเต็มอยู่ฮะนะเขาเห็ดหยังอยู่หันคอยก็งงอยู่
อืม โรงพยาบาลสนาม
มันเป็นโรงพยาบาลบ่บ่แม่นหมอเขาเฮ็ดกักโตวโควิดบ่
นั่นแหละ เขามักเฮ็ดโรงพยาบาลสนามหม้องกักตัวโควิดนั่นแหละ
อ๋อเออตีตี
อืม
ข้อยก็ว่าอยู่กับไอ้เพชรไอ้เพชรแล้วบอกข่อยม่นว่าบ้านนี่เขามีโควิดเด้ว่ะ คนมาจากกรุงเทพเขาไปหันแม่นบ่
แม่นๆ
เออ
ให้กักตัวค่ะ
แต่ว่าเงียบเงียบแล้วข่อยแนมเข้าไปนะ
อ้าวก็บ่ทันมีคนมามั้ง
ยังบ่มีคนแม่นบ่
อืม อืม
แม่นอลิไอ้เพชรมองตะวานะเขาเห็นมองคนกักตัว
อิหยัง เออก็แม่นก็ยุคโควิดก็สิมีหยังอันพี่น้องผู้ใดมาจากกรุงเทพจั่งซี้เห็นบ่ใหญ่
เพราะว่า ทุกตำบลเขาให้มีโรงพยาบาลสนาม
เขาเอิ้นโรงพยาบาลสนามไอ้เพชร
มันมีคนไป ฮะ
ตะวันว่าเขาเอิ้นโรงพยาบาลสนาม
เออ มันมีคนไปอยู่ไปนี่
บ่
บ่ทันมี
เขาเฮ็ดไว้เพื่อผู้ใดมาจากกรุงเทพจั่งซี้เนาะ
อืมเฮ็ดเพื่อไว้
มาแต่จังหวัดที่เสี่ยง
อืมข้าวที่บ้านปานใดน่ะเบิดยัง
เขาพี่วันนะยังอยู่อืมเอาเป็นยังเดี๋ยวเราขอยสู้ตลาดไอ้เพชรว่ามันมีหิน
บ่
อืม
อืม บ่เวลาซื้อแล้ว
เซอะอยู่เซอะคือเก่ามันหลายเด้อวันเลย
ยาวก้นมัน ยาวก้นมัน
อันนี้ค่อยเลือกก่อนได้ก่อนค่อยมานี่ค่อยนั่งเลือกซะก่อน
อืมเนาะ อืม
อืมพี่น้องแซ่บคักแซ่บคัก เอาละพี่น้องคะซิเดล่าอำลาพาจากไว้พ่อกันใหม่คลิปหน้าเนาะเอาวันเนาะ
อืม
ผู้ได้ขึ้นฮอดกับเบิ่งเอาเด้อ <laughs> บ่ได้มาเป็นเดือนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไปค่ะ คนบ้าเวียก